สบายดีเพื่อนๆทุกคนเนาะชาว Unlock ทั้งหลายเนาะในคลิปนี้เราจะมาแนะนำหรือว่าจะมารีวิวโปรแกรมปลดล็อกมือถืออ่า ซี พี ยู อ่า MediaTek เนาะหรือว่า ชิป MediaTek เนาะอ่าแทบทุกรุ่นที่ว่ามันมีอยู่ณปัจจุบันนี้เนาะ ก็คือสามารถปลดได้ที่ว่าเครื่องที่เป็น ซี พี ยู MediaTek เนาะ อ่าสำหรับอ่าลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมคนที่ซื้อโปรแกรมจากเราแล้วเนาะถ้าว่าโปรแกรมมีปัญหาเปิดบ่ได้หรือว่าลง Windows ใหม่เนาะ ก็เฮ็ดตามคลิปนี้เนาะส่วนลิงก์ดาวน์โหลดก็ที่ลิงก์ที่ส่งไปใน Facebook เนาะที่ส่งไปทางแชทที่ป้าให้แล้วก็มีรหัสแตกไฟล์อยู่ในนั้นเนาะก็เฮ็ดตามคลิปนี้เลยสำหรับคนที่ยังบ่ทันมีเนาะแต่สนใจอยากได้ก็ทัก Facebook มาเนาะวิธีการก็คลิกดาวน์โหลดโปรแกรมก่อน ปิดแอนตี้ไวรัสก่อนเนาะลืม ปิดแอนตี้ไวรัสนำ มีคนถามว่าโปรแกรมนี้ปลดรายเดือนได้บ่ได้เนาะแต่ต้องเข้าใจก่อนว่า อ่าได้เนี่ยบ่ได้หมายว่าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าได้มันเป็นตัวช่วยในการปลดล็อกรายเดือนก็เหมือนกับ Unlock Tool นั่นล่ะเนาะที่เราจะอธิบายเนาะเปิดโปรแกรมมาก่อน ส่วนรหัสแตกไฟล์เนาะสำหรับคนที่ซื้อแล้วก็มันมีอยู่ที่ในข้อความนั่นล่ะเนาะ เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยเนาะ คลิกยอมรับในนี้เอาเลยนะ มันเตือนอีกอย่างนี้สนใจมันเนาะคลิกในนี้เนี่ย มันจะเปิดมาในหน้านี้ก็คลิกไปที่คำว่าเปิดใช้งานโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งเนาะถ้าว่าบ่เปิดมันจะเป็นสีเทามันยังใช้งานบ่ได้เนาะเห็นบ่ ให้คลิกในนี้ มันก็จะโชว์กันมาก็สามารถ เปิดโปรแกรมได้เนาะวิธีการใช้งานคร่าวๆเนาะเราจะอธิบายเนาะก็คือมันเป็นโปรแกรมที่ว่า แก้งานเกี่ยวกับมือถือ MediaTek ชิป MediaTek เนาะ มือถืออยู่ในปัจจุบันนี้มันมีหลายๆชิปหรือว่าหลายๆ ซี พี ยู เนาะอย่างเช่นก็ MediaTek Snapdragon แล้วก็พวกอ่า Spreadtrum แล้วก็ มีพวก Exynos ของพวก Samsung เนาะมันมีหลายๆหลายๆชิปเนาะแต่ว่าเฉพาะโปรแกรมนี้ก็คือโปรแกรมมันปลดเฉพาะชิป MediaTek มือถือหรือว่า บ่ว่าจะเป็น Oppo Vivo หรือว่า Huawei รุ่นหยังก็อย่าที่ว่ามันเป็น MediaTek ชิป MediaTek เนาะส่วนวิธีการเช็คมันก็มีไปพิมพ์โมเดลเจ้าของเข้าไปในเว็บมันก็จะมีบอกว่า มือถือเจ้าของเนี่ยเป็นชิปอีหยังเนาะถ้าว่าไผที่ฮู้แล้วก็น่าจะง่ายเนาะฮู้แล้วปุ๊บแล้วรุ่นของเจ้าของเป็นชิปอีหยังก็ใส่โปรแกรมนี้ปลดได้ถ้าว่าเป็น MediaTek นะเนาะ แต่สำหรับคนที่ซื้อโปรแกรมชิป MediaTek ไปแล้วเนาะในอนาคตเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาโปรแกรมที่ว่ามันเป็นชิป Snapdragon มาแจกเพราะว่าคนที่เคยซื้อแล้วเนาะ แต่ว่าเราจะขอกับอาจารย์ที่เราซื้อโปรแกรมนี้เนาะมาแจกให้เพราะว่าเพิ่น อ่าเดี๋ยวจะ จัดการให้เนาะ แต่อันนี้ก็คือปลดอ่า MediaTek เนาะ MediaTek เท่านั้นเนาะส่วนวิธีการปลด MediaTek เนาะมันก็จัดการเกี่ยวกับทุกอย่างเกี่ยวกับ MediaTek มันแทบจะทุกอย่างบ่ได้หมายว่ามันปลดล็อกได้แต่อย่างเดียว มันสามารถอัพ ROM ดูด ROM อ่ามันสามารถปลดอัน รายเดือนได้เนาะที่ว่ารายเดือนนี่ต้องเข้าใจก่อนก็คือ อ่าโปรแกรมปลดรายเดือนในปัจจุบันนี่มันก็มี สามสี่ ตัวกับพวก Unlock Tool เนาะแต่ว่าบ่ได้หมายว่ามันปลดรายเดือนได้โดยตรง แต่ว่ามันเป็นตัวที่ช่วยในการปลดรายเดือนเนาะเพราะว่าการปลดรายเดือนนั้น อ่าเฮาก็ต้อง flash ROM หรือว่าเฮาต้อง unlock bootloader เนาะฉะนั้นว่าโปรแกรมใดที่มัน unlock bootloader ได้ หรือว่าโปรแกรมใดที่มัน flash ROM ได้ก็คือโปรแกรมนั้นสามารถปลดรายเดือนได้เนาะส่วน อ่าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง เครื่องที่จะปลดรายเดือนนั้นอ่าที่เฮาจะปลดรายเดือนได้เฮาก็ต้องมีไฟล์ปลดรายเดือนเนาะหรือว่าไฟล์ที่เฮาจะมาแฟลชแก้รายเดือน หลังจากเฮามีไฟล์แล้วเฮาก็ต้องมีโปรแกรมอ่าที่เฮาบอกไปก็คือพวก Unlock Tool หรือว่าพวกอ่า โปรแกรมใดก็ได้ที่ว่ามัน Unlock Bootloader แล้วก็มัน flash ROM ของอ่า เครื่องที่จะปลดรายเดือนได้เนาะเพราะเครื่องที่จะปลดรายเดือนส่วนหลายแล้วมันจะเป็น MediaTek เนาะฉะนั้นกับโปรแกรมนี้มัน มันเป็นโปรแกรมที่ว่ามันรองรับแน่นอนเนาะแต่ว่าขอแต่ท่านผู้ชมมันมีไฟล์โอเคมีไฟล์รายเดือนเนาะ อ่าส่วนวิธีการใช้งานโปรแกรมก็ง่ายๆเนาะมันก็จะมีบอกเด้บอกนี่นี่ฟังก์ชันนี่ก็บอกว่าปลดล็อก bootloader อันนี้ก็คือ unlock bootloader เนาะแต่ว่าคือเขียนเป็นภาษาไทยก็ปลดล็อก bootloader หรือว่าล็อก bootloader เนาะก็คือหลังจากเราปลดแล้วแต่ว่าเราอยากล็อกคืนอยาก re-lock หรือว่าอ่า restore มันคืนก็มาคลิกในตัวนี้แล้วก็ติ๊กในนี้เนาะสำหรับคนที่จะปลดก็ติ๊กในนี้ก่อนคลิก next ไปแล้วมันก็จะบอกว่า กำลังเชื่อมต่ออุปกรณ์เนาะถ้าว่ามันกำลังเชื่อมต่ออุปกรณ์หลังจากนั้นท่านผู้ชมก็ปิดเครื่องมือถือที่ว่าของท่านผู้ชมที่เป็นชิป MediaTek หรือว่าชิปอ่า ซี พี ยู MediaTek อะนะเนาะแล้วก็ปิดเครื่องให้มันดับสนิทแล้วก็กดเพิ่มเสียงลดเสียงเชื่อมสายกับคอมถ้าว่าเป็น Oppo เนาะถ้าว่าเป็น Vivo อันเนาะก็มันเป็นบางเครื่องบางเครื่องก็กดเพิ่มเสียงอย่างเดียวเชื่อมกับคอมบางเครื่องก็บ่ต้องกดหยังเนาะปิดเครื่องดับสนิทแล้วก็เชื่อมคอมเลยมันก็จะเล่นเองมันจัดการเองมันเนาะส่วนถ้าว่าไผที่เป็น Huawei หรือว่า ซัมซุงเนาะที่ว่าเป็น MediaTek นะ อ่าเฮาอาจจะกดแบบนั้นบ่ได้มันเป็นบางรุ่นถ้าว่าเป็น ซัมซุงเนี่ยเฮาบ่แน่ใจว่ารุ่นที่มันกดเพิ่มเสียงลดเสียงได้มันก็น่าจะเป็นในพวกอัน เอ ยี่สิบ นี่เนาะ เอ ยี่สิบ สอง สอง ห้า จี เพราะเฮาเคยปลด ถ้าว่าเป็นบางรุ่นเฮาก็ต้องได้แก้แก้ผาหลังออกกีม test point เนาะส่วน test point ก็หาเบิ่งใน Google หรือว่าทัก Facebook มาเนาะเฮาก็จะ หาให้ อ่าส่วนท่านผู้ชมจะใส่ฟังก์ชันอื่นล่ะก็เหมือนกันนั่นแหละเนาะ unlock bootloader ปลดล็อก bootloader หรือว่าปลดล็อก bootloader เนาะปลด bootloader ถาวรเนาะแล้วก็ล้างข้อมูลล้างข้อมูลนี่ก็คือปลดล็อกรหัสหน้าจอนั่นล่ะเคลียร์ข้อมูลล้างเครื่องนะเนาะ มันก็รวมทั้งรหัสหน้าจอนำเนาะ ถ้าว่ารีเซ็ตค่าโรงงานก็คือตัวนี้ หรือว่ารีเซ็ตโรงงานแบบ para เนาะอันนี้เราก็บ่แน่ใจเป็นหยังเราบ่ได้ถามเพิ่นมันเกี่ยวกับปลดล็อกรหัสหน้าจอเนี่ยแหละเกี่ยวกับการล้างเครื่องนั่นแหละแต่ว่ามันอาจจะมีข้อแตกต่างย่อยออกมาจากตัวนี้ มันจะจำแนกออกมาสองอย่างอย่างประมาณนั้นเนาะส่วนอันปลดรหัสหน้าจอโดยตรงกับตัวนี้ หรือว่าปลด FRP ตัวนี้เนาะถ้าว่าอ่า ซัมซุงปลดอัน KG เนาะเพราะว่า ซัมซุงจะปลดรายเดือน เครื่องที่จะปลดรายเดือนเราต้องอ่าเกินว่าปลดล็อกอัน KG เนาะ unlock KG มันก่อนหรือว่าหรือว่าปลดล็อก ซัมซุง FRP เนาะที่ว่าเป็น MediaTek นะต้องย้ำก่อนนะ MediaTek นะอย่างงนะบ่แม่นว่าปลดอ่า ซัมซุง FRP แล้วมันจะคิดว่าได้ทุกรุ่นพวก Snapdragon พวกอัน Exynos บ่ได้นะ มันต้องเป็นเครื่อง ซัมซุงที่เป็น MediaTek เนาะย้ำอีกครั้งเนาะลบการกำหนดค่าเนาะแล้วก็ลบอ่า NV เนาะทั้งหมดเนาะอันนี้ก็คือเลือกแต่ละฟังก์ชันที่ท่านผู้ชมจะใช้ถ้าว่าเป็น Vivo เนาะก็คือปลดล็อก DEMO หรือว่า Oppo กับปลดล็อก DEMO มันเนาะแล้วก็ Realme กับปลดล็อก DEMO เนาะ Huawei ลบอัน Huawei ID เนาะหรือว่าออก Safe Mode อ่า Safe Mode นี่มันก็น่าจะเป็นพวกอัน Samsung เนาะถ้าว่าเป็นเครื่องอ่ารุ่นอื่นๆมันก็น่าจะเป็นอย่างคือว่าโหมดแฟลชบ่เนาะแล้วก็ข้ามมี Account เนาะบัญชีมี Account อ่าทุกอย่างนี่เป็นชิป Snap เอ่อชิปอ่า MediaTek เนาะอย่างงนะ เห็นว่ามันมีหลายรุ่นอย่าไปงงเนาะเพราะว่าหลายคนถามเฮามาว่ามันมีหลายรุ่นในนี่เขาคิดว่า MediaTek แล้วมันเป็นชื่อมือถือ มันบ่แม่นชื่อมือถือนะมันเป็นมือถือแทบทุกรุ่นที่มีอยู่ในตลาด แต่ว่าเขาจะใส่อัน ซี พี ยู หรือว่าชิปของแต่ละแต่ละค่ายหรือว่าของเขาอิงตามเขาตกลงกันเขาจะใส่อย่างเช่น Samsung มันอยากใส่อัน Exynos ก็ได้ มันอยากใส่อัน Snapdragon ก็ได้ หรือว่ามันอยากใส่อัน MediaTek ก็ได้เนาะหรือว่าอาจจะมีชิปอื่นๆเนาะเฮาบ่แน่ใจเฮาก็บ่ฮู้ว่า Samsung ก็ใส่จักชิปถ้าว่าเป็น Oppo Vivo เหมือนกันเนาะพวกอัน Xiaomi เหมือนกัน Xiaomi มันก็ปกติแล้วมันจะใส่อัน Snapdragon เนาะแม่นละ Snapdragon หรือว่าหยังเกิน Qualcomm อะนะเนาะอย่างเช่น Realme บางรุ่นมันก็จะใส่อัน Snapdragon หรือว่าบางรุ่นมันก็จะใส่ MediaTek แล้วก็บางรุ่นมันก็จะใส่อัน Spreadtrum เนาะอันนี้เหมือนกันนะส่วนจะดูดไฟล์เนาะดูดไฟล์นี่นี่บ่เกี่ยวกับรายเดือนมันจะมีตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้ปลดล็อก bootloader อันนี้มันจะเกี่ยวกับรายเดือนเพราะว่าเครื่องรายเดือนที่เราจะแก้รายเดือนเราก็ต้องจะเกี่ยวกับอันพวก unlock bootloader แล้วก็อ่าเออดูดอันนี้เออบ่แม่นดูดเนาะเออน่าจะแม่นละดูดหรืออัพเนาะอัพพวกนี้มันจะเกี่ยวกับรายเดือนเนาะหรือว่า IMEI แก้ IMEI หยังต่างๆในนี้เนาะแล้วก็ดูดไฟล์อ่า preloader เนาะแล้วก็ดูดไฟล์อ่าไฟล์อัน จี พี ที เนาะหรือว่า root เครื่องเออ reboot เครื่องเนาะแล้วก็ bypass อัตไลเนาะในหมวดอัตไลเนาะแล้วก็อัพ ROM ทั้งหมดเนาะหลังจากเขาติ๊กใส่ตัวใดที่ว่ามันเกี่ยวกับอันการอัพไฟล์การอัน backup ไฟล์หรือว่าการแฟลชไฟล์เนาะหรือว่าแฟลช ROM แฟลชหยังมันก็จะเด้งมาที่ในหน้านี้นี่เราก็ไปเลือกเอาไฟล์ที่เราจะแฟลชเนาะถ้าว่าเราจะดูดกลับคืนเราก็ไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราจะจัดเก็บมันเนาะมันก็จะเด้งไปแบบนี้เนาะเห็นบ่ถ้าว่าดูดเนาะมันก็จะเด้งมาในนี้อย่างเช่นเราจะดูดอัน ROM มือถือเนาะเราอยากดูดดูด ดูดเก็บไว้เนาะหมายถึงดูดจากมือถือออกมาไว้ในคอมเฮาเพื่อเฮาจะได้ไปใส่แฟลชหรือว่า ไป backup ไว้เพื่อเฮาจะไปแก้งานมันอนาคตมันอาจจะ error หรือจะเจอปัญหามาไปหาไฟล์ ROM บ่เจอฉะนั้นก็เอาไฟล์ที่เฮาดูดไว้มาใส่คืนอย่างประมาณนั้นเนาะส่วนจะอัพก็เหมือนกันเนาะถ้าว่าอัพเฮาก็ต้องไปดาวน์โหลดไฟล์จากอินเทอร์เน็ตหรือว่าเอาไฟล์ที่เฮาดูดไว้เมื่อก่อนนั้นมาอัพคืนอีหยังก็เอิ้นว่าอัพเนาะนี่เฮาก็เลือกไฟล์ที่เฮาจะเก็บมาเก็บไว้ในไสก็เลือกเข้าไปเนาะถ้าว่าจะดูดอ่า flash dot bin เนาะมันจะแยกแยกแยกออกนะ มันจะแยกออกแต่ละอย่างถ้าว่าท่านผู้ชมท่านใดที่เข้าใจเรื่องงานตัวนี้มันจะเข้าใจง่ายเนาะแต่ว่าถ้าว่าเฮาเข้าใจหมดบ่เฮาก็ยังบ่เข้าใจหมดเนาะแต่ว่าเฮาจะมาอธิบาย แต่ว่าพอเข้าใจมันอยู่หลักการมัน แต่ว่าจะให้อธิบายหมดว่าไฟล์ dot bin นี่มันเป็นไฟล์อีหยังไฟล์อีหยังเนาะมันมีไฟล์แฟลชไฟล์ dot bin ไฟล์แก้รหัสไฟล์แก้ FRP หยังต่างๆหรือว่า มันมีต่างๆนานาเนาะลองไปศึกษาก่อนหรือว่าลองซื้อไปศึกษาเองเนาะ ส่วนจะอัพไฟล์หนึ่งไฟล์สองมันก็จะมีเนาะเห็นบ่ อ่าอัพไฟล์หนึ่งเนาะอัพหนึ่งไฟล์หรือว่าลบ ไฟล์หนึ่งไฟล์เนาะ หรือว่าดูดไฟล์หนึ่งไฟล์ อันนี้บ่แน่ใจว่ามันหมายความว่าจังใดเนาะ เด้รุ่นที่มันรองรับก็ตามนี้เนาะ นี่เนาะพอเข้าใจอยู่ที่เนาะ อันนี้คือหลักการการใช้งานคร่าวๆของโปรแกรมอ่า MediaTek หรือว่า ชิป MediaTek เนาะอ่าตามที่เพิ่นบอกมาว่ารองรับแทบทุกรุ่นที่อยู่ในโลกนี้แทบทุกรุ่นเนาะมันอาจจะมี อ่าบางรุ่นที่ว่ายกเว้นอหยังประมาณนั้น หรือว่ามันอาจจะเป็นรุ่นที่ว่ามันอาจจะออกมาในอนาคต แต่ว่าโปรแกรมมันอาจจะยังบ่ทันรองรับอันนี้ก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะแต่ว่าณปัจจุบันนี้แทบทุกรุ่น ที่เกี่ยวกับที่ชิป MediaTek เนาะก็ตามนี้นี่เลยบอก Oppo Vivo Realme Huawei Samsung มีเนาะแล้วก็ Infinix แล้วก็ Lenovo Asus อ่า Tecno เนาะ Meizu แล้วก็รุ่นอื่นๆเนาะมันก็อยู่ในนี้เนาะก็ต่างๆ ตามนี้เลยล่ะตามที่มันโชว์กันมาในนี้ก็คือรายการที่มันสามารถจัดการได้เนาะ โอเคเนาะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์หรือว่าตอบโจทย์คนที่กำลังหาโปรแกรมปลดล็อกเนาะในราคาถูก